ให้ทุกคนหลับตาและพูดตามผมนะครับพระเยซู ลูกขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงเขียนพินัยกรรมฉบับที่สอง
ที่พระองค์ได้เขียนพินัยกรรม
และพระองค์ได้ตายเพื่อให้พินัยกรรมนั้นเกิดผล
และพระองค์ได้ตายเพื่อให้พินัยกรรม
และให้มรดกตกลงมาสู่คนบาปอย่างลูก
และให้มรดกตกลงมาสู่คนบาป
เพื่อพระพรของอับราฮัม
เพื่อพระพรของอับราฮัม
การปกป้อง
การปกป้อง
การยกชู
การยกชู
ชัยชนะในชีวิต
ชัยชนะในชีวิต
ความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต
ความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต
จะเป็นของลูก
จะเป็นของ
และครอบครัวของลูก
และครอบครัวของลูก
ณ บัดนี้ ลูกขอพระองค์เมตตา
ลูกขอพระองค์เมตตา
ประทานวิญญาณแห่งการวินิจฉัย
ประทานวิญญาณแห่งการวินิจฉัย
ประทานจิตใจแบบพระคริสต์
ประทานจิตใจแบบพระคริสต์
ที่ลูกจะเห็น
ที่ลูกจะเห็น
และเชื่อ
และเชื่อ
เพื่อที่จะรับพระพรและมรดกของพระองค์
เพื่อที่จะรับพระพรและมรดกของพระองค์
อย่างเต็มจำนวน
อย่างเต็มจำนวน
เพราะหัวใจของพระองค์ชื่นบาน
เพราะหัวใจ
ชื่นบาน เหมือนพ่อที่เตรียมเสื้อแหวนและรองเท้า แต่พระองค์โกรธมาก ที่ผู้จัดสรรมรดกนั้นปล้นมรดก
ที่ผู้จัดสรรมรดกนั้นปล้นมรดก
โกงมรดก
โกงมรดก
และยับยั้งสิ่งที่ลูกแกะควรจะได้รับ
และยับยั้งสิ่งที่ลูกแกะ
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
เราสั่งในพระนามพระเยซู
เราสั่งในนามพระเยซู
ขอตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดออก
ขอตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดออก
แล้วขอมรดกนิรันดร์จากฟ้าสวรรค์
และขอมรดกนิรันดร์จากฟ้าสวรรค์
พระพรที่เลยข้ามหัวเราไปปีแล้วปีเล่า
พระพรที่เลยข้ามหัวเราไปปีแล้วปีเล่า
ณบัดนี้ในพระนามพระเยซู
ณ บัดนี้ในนามพระเยซู
ยกมือขึ้นมาเลยครับแล้วบอกว่าข้ารับเดี๋ยวนี้
ข้ารับเดี๋ยวนี้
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 ข้ารับมรดกอย่างเต็มจำนวนเดี๋ยวนี้
ข้ารับมรดกอย่างเต็มจำนวนเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องพูดตามมันนะครับในพระนามพระเยซูเราสั่งเรียกทวงคืนทุกสิ่งที่ขโมยโจรและมารซาตานได้ลักฆ่าทำลายจากชีวิตของเขาณบัดนี้วิญญาณแห่งความจนจงออกไปจากพวกเราวิญญาณแห่งความยากจนวิญญาณแห่งความข้นแค้นวิญญาณแห่งความขาดแคลนจงออกไปจากคริสเตียนทุกคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่เราสั่งในนามเยซูขุดรากถอนโคนวิญญาณแห่งคำสอนที่ต่อต้านการอัศจรรย์วิญญาณแห่งคำสอนที่ต่อต้านคำเผยพระวจนะทุกวิญญาณที่เขาได้เชื่อในจิตใจของเขาและชีวิตเขาก็เป็นเช่นนั้นคือพ่ายแพ้และไม่ได้ไปไหนมาไหนฝ่ายวิญญาณณบัดนี้ในนามเยซูขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นชำระและเผาตั้งแต่หัวจรดเท้า ไฟณบัดนี้ในนามเยซูคริสต์ Fill ออกมาทางปากทั้งหมด วิญญาณใดๆก็ตามที่เป็นพิษในชีวิตของเขาจงออกมาจากปากของคนที่ดูอยู่ทางไลฟ์ทุกคนในนามขององค์เยซู ในนามขององค์เยซูชาวนาซาเรตไป ไปจากเขา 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 ตาฝ่ายวิญญาณจงเปิดออก จงเปิดออกและเห็นมรดกทั้งสิ้นที่พระยาเวห์จัดเตรียมให้กับท่าน พระองค์เจ้าข้าและเราขออวยพรเขาด้วยพระธรรมโยเอลบทที่สอง ฝนที่ไม่เคยตกจะตกรดบ้านเขา พระพรที่ไม่เคยล่วงหล่นจะล่วงหล่นกลางศีรษะของเขา
เอเมน
พระเจ้าตัวขนับตัวทำลายตั๊กแตนวัยบินวัยกระโดดวัยเดินทุกวัยพระองค์เจ้าข้าเราเผาด้วยไฟเราย่างตั๊กแตนด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าณบัดนี้ และเราแหวกย่านฟ้าสวรรค์ออกแล้วขอหาฝนที่เป็นฝนปลายฤดูและฝนต้นฤดูนั้นที่เคยชุกอย่างแต่ก่อนถูกเทลงมาเหนือเขา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เมตตานำกองทัพตั๊กแตนที่กัดกินผลผลิตของเขาในปีที่ผ่านมาเลื่อนออกไปจากครอบครัวเลื่อนออกไปจากธุรกิจของเขา ทุกคนที่ฟังไลฟ์นี้อยู่จะไม่มีใครเลยที่ต้องเป็นหนี้และยากจน และเราก็เชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้นในนามพระเยซูเราสั่งในนามเยซูความมั่งคั่งถูกเทลงมา ความมั่งคั่งฝ่ายวิญญาณถูกเทลงมา ทุกคริสตจักรที่ดูไลฟ์นี้อยู่จะขับผีรักษาโรคประกาศข่าวประเสริฐจะมีคนป่วยในโบสถ์น้อยลงเรื่อยๆจะมีคนเป็นโรคซึมเศร้าและมีผีสิงนั้นน้อยลงเรื่อยๆปัญญาและความเข้าใจจะถูกเทลงมาอย่างทะลุปุโป่ง ลูกอวยพรทุกคนทุกเนื้อหนังทุกหูที่ฟังไลฟ์นี้ เอรามาโคงทารามามามัชให้ทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่และทุกคนที่อยู่ที่นี่ยกมือขึ้น และพูดว่าตามผมพระวิญญาณบริสุทธิ์
พระวิญญาณบริสุทธิ์
ลูกมอบร่างกายนี้
ลูกมอบร่างกายนี้
เป็นอุปกรณ์แห่งความชอบธรรม
อุปกรณ์แห่งความ
เป็นเครื่องมือของพระเจ้า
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 ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์
ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์
ประทับตาอยู่เหนือลูก
ประทับตาอยู่เหนือลูก
แล้วเสด็จเข้ามา
และเสด็จเข้ามา
เติมลูกให้เต็มล้น
เติมลูกให้เต็มล้น
ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
สู่เบื้องลึกของวิญญาณ
สู่เบื้องลึกของวิญญาณ
อาเมน ให้ที่บ้านเขาก็พูดภาษาแปลกๆแล้วก็รับเลยนะครับ Yes Lord นี่คือมรดกฝ่ายวิญญาณของท่าน